สวัสดีค่ะ มาพบกับวิดีโอแต่งหน้าไปรีวิวไปนะคะ ตามที่สัญญากันไว้ว่าจะเอาเครื่องสำอางจากเกาหลีนะคะ มาแต่งให้ดูกันแล้วก็ช่วงนี้หลายๆ คนชอบขอโบมานะคะ เป็นลุคเกาหลีแนว soft ๆเบาๆ ซึ่งงานนี้ถนัดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีไอเทมไหนบ้างนะคะที่น่าสนใจ เขาชื่อว่า Signature Real Complete Blending Primer นะคะ จะเป็น Primer ที่มีความฉ่ำมาดูกันนะคะว่าเขาทาแล้วมันจะ work หรือเปล่า มีกลิ่นอ่อนๆนะคะ แล้วก็ texture รู้สึกจะเหนียวนิดนึง เป็นยังไงดูหน้ากระจ่างใสขึ้นเลยใช่ไหม มันให้ความ glow นะคะ ข้อเสียอย่างหนึ่งที่โบไม่ชอบคือเนื้อมันดูหนืดไปนิดนึง แล้วเวลาที่เรา blend เนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยสบายผิวอ่ะ เหมือนกับเรา blend อะไรเหนียวเหนียวไปบนหน้านะคะ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับพวก primer ตัวอื่นที่ให้ความวิ้งวาวอย่างเช่นของ วี ดี แอล Burberry นะคะ แล้วก็ของ Becca พวกนั้น texture เขาจะดีกว่า แล้วก็ลื่นไหลง่ายนะคะ เวลาเกลี่ยก็ง่าย ขนาด Catrice นะคะที่ราคาถูกกว่าของ Missha ก็ยังโอเคกว่านะ ลง cushion แล้วก็เขียนคิ้วมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปมาพูดถึงแป้งตัวนี้ เป็นแป้งของ Skin Food นะคะ ใช้ดีมากๆเลยอยากจะพูดถึง เป็นแป้งตัวหนึ่งที่ราคาถูกมากแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะ สามารถที่จะใช้เซตได้ดี ตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นไม่ให้ความ matte นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ผิวธรรมดาผิวแห้งแล้วก็ผิวผสมค่ะส่วนผิวมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นความว้าวอะไร เพราะว่าไม่ได้ช่วยในการควบคุมความมันอะไรใด ๆ เลยนะคะ เขาให้มาเยอะด้วยนะตั้ง ยี่สิบสาม กรัมนะคะ ใช้ได้ประมาณครึ่งปีเลย ถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้สลับกับแป้งตัวอื่นนะคะ contour ตามสไตล์เกาหลีเนี่ยไม่ได้ contour อะไรมากมาย แต่ว่าขอให้กรอบหน้าคือเล็กลง แล้วก็มี contour จมูกนิดหน่อย ก็คือของ Too Cool for School Art Class นะคะ by Rubin เขาก็จะเป็น สาม สีที่เรียงกันตั้งแต่สีอ่อนที่สุดไปถึงเข้มที่สุดนะคะ ตลับนี้จะเหมาะสำหรับคนผิวขาวถึงปานกลางนะคะ ถ้าคนผิวคล้ำอาจจะช่วย contour ให้ไม่ได้ อาจจะแค่ bronzing ได้นิดหน่อยนะคะ เวลาที่ contour ไปแล้วนะคะ จะให้อารมณ์ที่ดูนัวนัวแล้วก็เป็น contour ที่ให้ความเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วงนี้ใช้ตัวนี้ตลอดเลย ข้างจมูกนะคะ โบจะใช้ blending brush ของ Sigma แปรงของโบก็ขนเริ่มร่วงแล้วด้วยนะ รู้สึกเวลาทาไปเนี่ยขนร่วงตามข้างๆจมูกนะคะ ใช้สีตรงกลางนะคะ ผสมกับสีที่เข้มที่สุด ก็เลยไม่ให้อารมณ์ที่แบบคมชัดมากนะคะ ก็กำลังพอดี ยี่ห้อ Peripera นะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่เลยเป็น Peri's Ink เขาบอกว่ามันติดทนนานโคตรๆนะคะ แล้วคนพูดถึงเยอะมากนะคะใน YouTube ทั้งคนที่เป็นชาวเกาหลีแล้วก็ชาวต่างชาติชาวอเมริกานะคะ พูดถึงตัวนี้กันเยอะมาก ก็เลยจะต้องลองว่ามันติดทนจริงหรือเปล่า แต้มไปนะคะ เล็กๆก่อน สามจุด และโบลอง blend ก่อน โอ้โห มัน blend ยากนิดนึงนะคะ คือมันแห้งไปเลยอะ่ะ ต้องใช้ความรวดเร็ว จะใช้ ink ตัวเดิมนะคะ ลงไปที่ริมฝีปากไปเลย เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแต่งหน้าหลายขั้นตอนนะ เกลี่ยไม่ทันเลยเนี่ย <laughs> แห้งเร็วมาก เป็นยังไง โอเคป่ะ ชื่อยี่ห้อว่า Aritrum นะคะ แต่ว่ามันจะเป็น Eyeshadow Single แบบนี้นะคะได้มาสองสี สีที่เป็น shimmer นะคะ แล้วก็สีธรรมดา รู้สึกว่าสีที่เป็น shimmer เนี่ยเขา คือมันหลุดออกมาจากออกมาจากตลับแล้วว่าอายแชโดว์มันสวยใช้ได้นะคะ แต่ว่า packaging ขอตินิดนึงว่ามัน ดูกิ๊กก๊อกมาก สติกเกอร์มันไม่ค่อยแน่นนะคะ สีใช้ได้นะคะ มาจนถึงกึ่งกลางตาเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องเข้ามาเยอะ ใช้ Innisfree ตัวนี้นะคะ เป็นสีโทนชมพู matte นะคะ ตัวนี้อมม่วงนิดหน่อยจะเอามาเป็นสีที่ลงที่ crease นะคะ แต่ก็ยังรู้สึกนะว่าเนื้อของ Innisfree อ่ะดีกว่า ของ Aritrum นะคะ เบอร์หนึ่งร้อยสิบห้านะคะ จะเป็น shimmer glitter ชมพูชมพูนะคะ ลงไปที่กึ่งกลางตา แล้วก็พื้นที่ว่างที่เราเว้นเอาไว้ ทาแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวลองหลับตาให้ดูใกล้ๆนะคะ สีโทนนี้กำลังสวยนะคะ เป็นโทนชมพูที่ดูไม่น่าเบื่อแล้วก็มี shimmer ด้วยนะคะ อันนี้ถือว่าผ่านยกเว้น packaging ที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ให้อภัยได้นะคะ เพราะว่าถ้า packaging มันไม่โอเคนะ เราก็แกะข้างในออกนะคะ แล้วก็เอาไปแปะกับตัว Z Palette นะคะ Palette ที่เป็นแม่เหล็กนะคะ สามารถที่จะใช้ได้ เราจะใช้ blending brush นะคะ เกลี่ยขอบให้ฟุ้งๆอีกสักนิดนึง เพราะรู้สึกว่าจะต้องมีความฟุ้งกว่านี้หน่อยนะคะ ไอเทมสุดท้ายนะคะจะเป็นขนตาปลอมจาก Skin Food นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้ม เดี๋ยวเราจะมาลองติดขนตาปลอมตัวนี้ดูนะว่ามัน work ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เห็นอะไรมากนะ แค่ทำให้ขนตายาวขึ้นเท่านั้นเอง ลองติดไปแล้วว่า เป็นยังไงมั้ง นิดหน่อยให้ความแบบนิดหน่อยนะคะ หวังว่าจะชอบวิดีโอแต่งหน้าไปรีวิวไปนะคะ ใน episode ของเครื่องสำอางเกาหลี ถ้าใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ กดได้ตรงนี้ และก็ชื่อของโบช่อง misspeony ข้างล่างเลยค่ะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ